โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ก็ดูก็รู้ค่ะว่าใครจะชนะ ค่ะวันนี้เรามากับเครื่องดื่มอัดลมทางเลือกเพื่อสุขภาพพันเลตพาเครื่องดื่มซ่ารูปแบบใหม่ซ่าอร่อยสดชื่นค่ะ
ใช่ ซึ่งวันนี้เสื้อเราก็เปลี่ยนไปเนาะปกติเราจะเป็นเสื้อเครื่องดื่มตราช้างนะคะ
พันเลตพลัส
วันนี้ก็มากับ 100 plus นั่นเอง
ใช่ แล้วก็วันนี้เรามีเครื่องดื่มพันเลตพลัสมาแจกน้องๆมากมายเลยทั้ง
ค่ะ ใช่
3 วันเลยค่ะ
ซึ่งที่เนี่ยก็คือสนาม Tennis เนาะ อยู่ภายในสนามกอล์ฟเลควิวนั่นเอง ส่วนบรรยากาศการฝึกอบรมเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องต่ายพาพวกเราไปดูกันค่ะ
ไปกันเล
เย
ย
้
เนี่ยนะครับเพื่อมาที่เซตแต่ผมอึดอัดมาก สิ่งที่ได้กลับมาคือเราสามารถซื้องาน เห็นนะ คนต่อมา
ถ้าเล่นเก่งเนี่ยนะครับ จะมียืดเนี่ยคือแสดงแกะ
ค่ะเดี๋ยวเราขอดื่มเครื่องดื่ม 100 plus กันก่อนนะคะพอดีเพิ่งออกมาจากอบรมเนาะ สดชื่นจริงๆเลย
มาก
ค่ะเมื่อกี้ก็เราก็ไปฟังแบบทฤษฎีในห้องแล้วเนาะตอนนี้ก็คือลงภาคปฏิบัติแล้วเดี๋ยวเราสองคนค่ะจะไปร่วมฝึกกับน้องๆข้างหลังนี่แหละค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ใช่
การยืดกล้ามเนื้อ
ไหมคะ
จิ๊บค่ะยังไปต่อได้
เดี๋ยวขออีกสักสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นะ
เมื่อกี้เราแค่
เก่งเฟ่เก่ง
ก็ไม่ยากเลย ถูกไหมวะ ดู
ยากอะค่ะ มันเหมือนเกมตอนเด็กๆที่แบบเกมหัวกะโหลกที่กระโดดกันเนี่ยพวกเราชำนาญมากกับกระโดดยางเราเก่งมากค่ะแต่
กระโดด
Tennis เนี่ยต้องให้น้องๆเลย ยากจริง
สอนค่ะ
ใช่ต้องให้น้องๆสอนป้านะคะ
สอนป้านะคะ
Okay. Yeah.
ใครภาษาอังกฤษ
อัปเดตนะคะ ใช่ ดี ไม่ วอลเล่ใครโดนเป้าก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าใครแล้วถ้าคนไม่โดนทำอะไรคะ
แพ้
กระโดดตบ 5 ทีโอเค
แพ้กระโดดตบ
ยิงฉุบค่ะ เป่ายิงฉุบ เป้งค่ะ ด้านนี้จะเป็นการ ชกนำก่อนนะคะวอลเล่ค่ะ คนละ10ลูกค่ะ ดูซิว่าใครจะนั่นก่อนนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วว่าตอนซ้อมโอ้โหเป๊ะกว่านี้ เสมอแหละเสมออันนี้ก็น่าไม่น่าได้
เสมอเสมอไม่คือตอนนี้ลุ้นพี่ต่ายไม่โดนจะได้เสมอค่ะ
โดน
พร้อมครับ
โอเค
ก็คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ
พูดอะไรหน่อย
เขาแค่โชคดีค่ะ จริงๆเราก็เก่งแหละ
แต่ว่าพรุ่งนี้มีใหม่ถูกไหมมีเกมใหม่ให้ challenge ใช่จะรู้กันว่าเจอกันนี่ค่ะโอเค
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองใหม่ พรุ่งนี้เราต้องชนะ
หนึ่ง
2
สอง สาม
4 5
หนูว่ามันน้อยไปนะ
โอ๊ย ค่ะเมื่อกี้ก็กระโดดตบเป็นที่เรียบร้อยนะคะหลังจากแพ้กระต่ายไปจริงๆตอนซ้อมอะเฟ่แม่นกว่านี้วันนี้เขาอาจจะโชคดีแหละเนาะไม่เป็นไร
กี่ครั้งคะพี่เป้ ก็วันนี้มากับดวงค่ะ
ค่ะซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะเป็นการอบรมในห้องนะคะแล้วก็มีวิทยากรเนี่ยมาพูดถึงการที่เล่นกีฬาอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเนาะซึ่งมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในรางวัลแต่มันต่อยอดไปถึงการศึกษาในอนาคตของน้องๆด้วยนะ
ใช่ ช่วงบ่ายก็เด็กๆก็มาฝึกเล่น Tennis กัน แล้วก็มีพี่เทมี่มาช่วยสอนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่มีทั้งการ warm up การ backhand forehand ด้วยนะการวอลเลย์ต่างๆสนุกดีค่ะ เนี่ยถ้าพวกเราเล่นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทีป่านนี้ติดทีมชาติไปแล้วก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ
มันไม่ต่างกัน ถ้าเป็นคำว่าพักผ่อน แต่ถ้าเป็นค่อยๆ
พูดไม่ออก แม้กระทั่งตอนเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณอาเสถียรมงคลธรรมนะคะ Project Director ของ 100PLUS Kids Master Camp ในครั้งนี้ค่ะ คุณอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คือมันเป็นกิจกรรมทั้งเด็กตั้งแต่อายุรุ่นไม่เกิน 8 ขวบ 10 ขวบ ถึง 12 ขวบ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เด็กมีพี่ทัมมี่ธรรมรินทร์สุการฝึกอย่างสนุกสนานอยู่ในสนาม
ค่ะ
ส่วนผู้ปกครองเข้ามาอยู่ในห้องอบรม ประชุมสัมมนาอบรม เพื่อรับความรู้ ผู้ปกครองนั้นต้องมาได้รับการฉีดวัคซีน คล้ายๆกับป้องกันการทำในสิ่งที่ผิดพลาดให้กับเด็กๆ เพราะว่า ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยก็อยากให้เด็กของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้เด็กเก่ง
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยแต่ด้วยการขาดองค์ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตใจก็ดี ก็เลยอาจจะทำให้กลายเป็นการสร้างแรงกดดันแทนที่จะเป็นแรงจูงใจ
อืม เออ
จะมีอาจารย์หมอสุรชาติหนุนภักดี
ค่ะ
เชี่ยวชาญในเรื่องจิตวิทยากีฬาเทนนิส
จิตวิทยา ค่ะ
จากนั้นทีนี้กินยังไงจะเป็นประโยชน์ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วันวิสาบุญมากรอง
อืม
คณบดีคณะศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่ง
ค่ะ
ท่านมาจากสายวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยท่านก็จะมาพูดในเรื่องนี้ เล่นซ้อมหนักบางทีเกิดการบาดเจ็บ เราก็ได้รับความกรุณาได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ ดร.ประวิทย์ เจนวัฒนะ จากภาควิชากายภาพบำบัดคณะสหเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาให้ความรู้กับเด็กและผู้ปกครอง เด็กพวกนี้ยังฟิตเนสอะไรหนักไม่ได้เล่นเวทเล่นอะไรไม่ได้
อ่า ค่ะ
ก็จะทำยังไง จะยืดตัวยังไง warm up ยังไง cool down ยังไง
อืม อืม
ก็จะสอน เราไม่ใช่ว่า
อ่าพัฒนาต่อ
2 วันนี้เขาจะเก่งเลยไม่ใช่
อืม
แต่เขาได้รับแนวทางที่ถูกต้อง นี่เป็นวัตถุประสงค์ของ 100PLUS Kids Master Camp สนับสนุนโดยบริษัทไทยดิ้งจำกัดเยี่ยมมากครับเป็นกิจกรรมที่ไม่มีในประเทศไทยมีที่นี่แห่งเดียว
ใช่แล้วปีนี้เราก็จัดต่อเนื่องเป็นปีที่6แล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ซึ่งแบบน้องๆหลายคนนี่ก็
แล้วค่ะ
เติบโตเนาะเพื่อเป็นแบบ
สนุกสนานกันใหญ่เลย
นักกีฬาอาชีพโอเคค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายเราไปฝึกกันในสนามวันนี้วันที่2แล้วที่พวกเราจะลงไปฝึกกับน้องๆเดี๋ยววันนี้ดูนะคะวันนี้ใครจะแข่งชนะ
ตรงกลางนี้นะครับว่าเขาทำยังไงอยู่นะครับ
ออกกำลังกายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
18 ค่ะ
18นี่วันที่หรืออายุ
อายุค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
20 ค่ะ
ออกกำลังกายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
21ค่ะ
ตอนนี้ฮะ
28 เมื่อกี้ที่ผ่านมาเราไปฝึกกับน้องๆมาแล้ว
ใช่ถึงตอนนี้เราก็มาลงสนามจริงกันแล้ว มาดูซิว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
เมื่อวานเขาชนะไปแล้วไงวันนี้เราก็ไม่ยอมหรอกเราต้องชนะบ้างสโลแกนอะไรคะ
ก็ไม่ยากนะคะ
มาต้องจับอย่างนี้
เอาอีกแล้วออกเหมือนเมื่อวานเลย
เอาอีกแล้ว
เป็นไงเรามีอะไรเด็ดๆไป
ก็เดี๋ยวรอชมค่ะ
เนี่ยกดดันเห็นไหมเมื่อกี้ไปเรียนจิตวิทยาแล้วอยากกดดันตัวเอง เห็นปะลูกแรก <laughs> ลูกแรกก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
เป็นไงสำหรับลูกเมื่อกี้ของเรา
ก็ไม่ยากนะคะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
4-5 เอง
ผู้ชนะมีอะไรจะบอกกับ ทำไม
ก็ดูก็รู้ค่ะว่าใครจะชนะ
เขาดวงดีอีกแล้วค่ะวันนี้มันแบบไม่ใช่วันของเราอีกแล้ว
ก็วันนี้มากับดวงค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับโค้ชของเรานะคะพี่แทมมี่ธรรมรีธนสุการนะคะสวัสดีค่ะพี่มี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่แบบสอนเราอย่างดีแต่
ก็แพ้เหมือนเดิมก็แพ้เหมือนเดิม
ใช่
ไม่เอาเราเล่นเพื่อความเขาเรียกอะไรสนุกสนานเนาะเกมการเล่นเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันนะตรงนั้นมากกว่า
ใช่ ให้พี่แทมมี่เนี่ยพูดถึง
อืม
100PLUS Kids Master Camp ในครั้งนี้ค่ะที่พี่แทมมี่แบบมาเป็นโค้ช3
อืม
วันเต็มๆเลยเนาะกับน้องๆวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ จริงๆแบบน้องๆทุกคนแบบน่ารักมากกระตือรือร้นมากอะไรที่ทางแทมมี่เองหรือทางทีมโค้ชเรามีโปรแกรมตรงนี้มาเนี่ยทุกคนตั้งใจหมดเลยไม่มีใครปฏิเสธอะไรอะไรเงี้ย
น้องเก่งมาก ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆให้ผู้ปกครองได้มาเจออาจารย์หลายๆท่านได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาการดูแลตัวเองอะไรที่ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกคือการที่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ
พูดมันก็จะเป็น shortcut ให้เราเนาะให้ไม่ต้องให้เราไปคลำทางหรือต้องไปหาประสบการณ์เอาเองถือว่าต้องขอขอบคุณทาง 100 plus แล้วก็ทางทีมของคุณอาเสถียรที่มีโปรแกรมดีๆอย่างนี้ให้ความรู้แล้วก็หวังว่าจะมีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะค่ะใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับการมาครั้งที่3ในครั้งนี้นะคะ
ก็มีความสุข ที่ได้มา master camp นี้ค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
ค่ะ แล้วคุณแม่คะรู้สึกไงบ้างเอ่ย
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าที่มาอบรมครั้งนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการ แล้วก็เรื่องในการดูแลน้องในเรื่องเวลาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแล
โภชนาการก็สำคัญเนาะเพราะน้องกำลังโต
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องข้าวสวยกับน้องข้าวปั้นนะคะ
แล้วก็คุณแม่นะคะ
ค่ะ
โครงการนี้แม่มาเป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกตอนที่เจ้าสวย8
ค่ะ
ขวบแบบว่าประทับใจมาก บรรยากาศในแคมป์สนุกแล้วพ่อแม่ได้ความรู้
ค่ะ
แล้วเด็กก็สนุกที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ปีนี้เป็นปีของข้าวปั้นอยากให้เขามาร่วมเขาเคยมาตอนที่เขายังเล็กตอนนั้นประมาณ
มา ตามพี่เนาะ
ใช่ประมาณ 4 ขวบสนุกไหม
สนุกไหมคะบ้านสนุก
สนุก ครับ
ปีหน้ามาไหมข้าวปั้นมาไหม
มาอีกไหม มา โอเค
1 2
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม 100 Plus Kids Master Camp ในครั้งนี้เนาะกระต่ายน้อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งบรรยากาศนี้ก็เต็มไปด้วยความคึกคืนสนุกสนานเนาะทั้งน้องๆทั้งผู้ปกครองเลย
สนุกสนาน ได้ความรู้กันเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะโดยน้องๆที่สนใจนะคะ สามารถเข้าร่วมแคมป์นี้ได้เนี่ยโดยมีข้อแม้เพียงข้อเดียวค่ะ คือน้องๆเนี่ยจะต้องเข้าแข่งขัน 100 Plus Junior Championship ในปีนี้นะ
ใช่
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยสามารถติดตามได้ที่
เพจ ThaiBev ThaiTalent ค่ะ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะสำหรับวันนี้เราไปกันก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย